สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้หลังจากที่ไปตัดหญ้ามานะครับ ก็เอาคำหมื่นเข้าร่มเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่กินน้ำนะครับ ถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับผม
คนละครึ่ง
เนี่ย
โอ้เนี่ย
เรื่องเอาหยาเรื่องก็
ฮะ
หยาเรามาปลูก
โอ้ หญ้าพ่อใหญ่
นี่เป็นหญ้านะครับผม เป็นลำหญ้าเนเปียนะครับ ที่วัวไม่กินนะครับวัวจะกินแต่ปลายนะครับ ก็เลยเอาลำมาให้ช้างของเรานะครับผม คนนี้ก็เอามาแบ่งกันกินนะครับ นี่ก็พังพี่ดาวนะครับ นี่ก็คืออาหารที่เราไปเอามานะครับ เมื่อเช้าเราไปตัดมาที่บ้านของน้องขุนเงินนะครับ ก็ได้มาคนละเยอะเลยนะครับ คุณเมฆหญ้าเยอะขนาดนี้ได้กี่วันนี่
แต่แม่นนอนอยู่นี่ก็แต่แม่นมันย้อนกับมือนึงครับผม
โอ้ วันเดียวหมดเลยบ่
ครับผม
โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ
เบื้องน้ำครับเขากินเหลือน้อยกินเหลือหลายครับผม
อ๋อครับ ถ้าเขาเหยียบย่ำแล้ว เราก็งดให้นะครับ ในช่วงนี้เขากำลังกินดีครับ อาการทางพี่ดาวก็ยังคงที่นะครับ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ฝีก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกไม่นานก็คงจะได้ผ่านะครับ อะไรเนี่ยคุณมิก
เปลือกข้าวโพดครับ
เปลือกข้าวโพด
ครับ
เราก็ต้องหาหญ้าใบข้าวผสมนะครับ เพราะว่าช้างกินใบข้าวนี้จะอิ่มมากนะครับ อิ่มแล้วก็เขากินน้ำดีนะครับ เวลากินใบข้าวแล้วน้ำก็จะกิน จะดื่มน้ำได้เยอะนะครับ หลับตากินอย่างอร่อยเลยนะครับนี่ บรรยากาศเย็นๆนะครับผม กินหญ้าอร่อยๆ หลับตาอย่างสบายเลยนะครับ ดูท่ายืนนะครับผม ช่วงนี้ก็รอลุ้นให้กำลังใจพี่ดาวนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฝีจะสุกนะครับ แต่ตอนนี้ผิวหนังเริ่มบาง เริ่มบางแล้วนะครับผม ถือว่าบาง แต่ถ้าไม่บางจริงๆ หมอก็คงไม่กล้าผ่านะครับ เวลาผ่านี้เลือดจะเยอะนะครับ ถ้าผิวไม่บางนะครับ เราต้องนวดให้ฝีสุกดีๆนะครับ เวลาเราใช้มีดกรีดลงไป เลือดจะไม่ได้ออกเยอะนะครับ เพราะว่าตามประสบการณ์ที่เคยไปผ่าหลังของคำหมื่นมานะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ พื้นที่สะพานเราก็จะแห้งดีนะครับผม จะแห้ง ก็บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ พื้นที่ก็ไม่แฉะนะครับ ถ้าวันไหนฝนตกมาซ้ำๆหลายๆวันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ก็มีแฉะมีเละบ้างนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ได้สบายเลยนะครับ ลมก็เย็นนะครับผม ลมเย็นสบายดีมากเลยนะครับ ที่สะพานของเรา บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับ โรงช้างราคาหลักล้านของพี่ดาวแล้วก็คำหมื่นนะครับ และขันเงินนะครับ สามเชือกนะครับ พาเพื่อนๆมาก็อยู่คนละล็อกละล็อกนะครับผม อยู่คนละเสานะครับ เสาต้นใครต้นมันนะครับผม เยอะเลยนะครับนี่ ก็ดีครับ มีที่หลบฝนหลบแดดนะครับ ก็ถือว่าช้างเราก็สบายในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สบายเพราะช้างนะครับ ควานก็สบายนะครับ เพราะว่ากลางวันเราก็มานอนเล่นกับช้างนะครับ พักผ่อนที่นี่นะครับ ลมเย็นสบายนะครับ มีอะไรแล้วก็มาทำกินอยู่ตรงนี้นะครับ มีกับข้าวมีอะไรก็บางวันก็มาทำกินอยู่กับใต้สะพานนะครับ กินนั่งดูช้างไปนะครับ ได้บรรยากาศสุดๆนะครับ เย็นมากครับ ลมบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าเข้าพรรษานะครับ การงานก็ไม่มีแห่นะครับ แล้วอีกอย่างก็มาเจอวิกฤตโควิดนะครับ ก็น้องช้างได้พักผ่อนเลยนะครับผม สบายเลยนะครับ พักผ่อนหลายเดือนเลยครับ ช่วงนี้ช่วงบำรุงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม ไม่ผอมแน่นอนครับ งานไม่ได้ทำ กินอย่างเดียวครับ ช้างทราชของเรานี่จะส่วนมากจะมีแต่ช้างเพศเมียนะครับ เพศผู้นี่กำลังเป็นบ่าวเล็กๆนะครับ เป็นหนุ่มเล็กๆนะครับ ยังไม่โตเต็มบ่าว ยังไม่มีเชือกไหนที่สูงๆใหญ่ๆงายาวๆนะครับ ยังมีแต่9 ปี 10 ปีนะครับ แต่ช้างเพศเมียนี่เยอะนะครับ ผมส่วนมากจะเน้นช้างเพศเมียนะครับ เพราะว่าเราใช้ช้างในการทัวร์ในหมู่บ้านนะครับ ก็ต้องพบปะผู้คนแบบใกล้ชิดนะครับ เราก็เลยเน้นเอาช้างที่นิสัยดีเลี้ยงง่ายนะครับ ส่วนมากจะเป็นช้างเพศเมียนะครับ ที่นิสัยดีนะครับ เพศผู้เขาก็มีนิสัยแตกต่างกันไปแต่ละเชือกของเขานะครับ เราก็อาศัยเข้ากับผู้คนได้ง่ายนะครับ เวลาเราทัวร์ตามหมู่บ้านนะครับ เด็กเล็กเล่นได้นะครับ สามารถเข้ามาใกล้เข้ามาสัมผัสได้โดยที่เราไม่ต้องระแวงหรือว่ากังวลว่าช้างเราจะทำร้ายผู้คนนะครับ ส่วนมากเราก็เลยเน้นช้างเพศเมียนะครับ ช้างทราชนิสัยส่วนมากจะไม่ดุนะครับ เพราะว่าเชือกไหนดุเราไม่เอาไว้เลยนะครับ เราก็จะปล่อยให้เขาไปอยู่กับเจ้าของใหม่เลยนะครับ อย่างเช่นช้างเชือกนี้นะครับ เด็กก็เข้าได้ผู้หญิงก็เข้าได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะควานนะครับ จะเป็นใครก็เข้าได้หมดนะครับผม พี่ดาวก็เช่นกันนะครับ ช้างเชือกนี้ก็นิสัยดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ตัดหญ้ามาให้กินอย่างเต็มที่เลยนะครับ บรรจุให้เต็มกล่องเลยนะครับ วันนี้มีเยอะนะครับ มีอีกเยอะ ประมาณ10 กว่าไร่นะครับ ควานรักก็ได้โทรมาบอกให้ไปตัดมานะครับ ผมก็เลยไปตัดมานะครับเนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ